สวัสดีครับพี่น้องครับ ตบมือให้ตัวเองก่อนครับพี่น้องครับหาญกล้าเหลือเกินวันนี้ บุกหน้าปปชเลยนะ อย่างนี้สิครับได้ใจได้ใจนะครับ วันก่อนเมื่อก่อนก็มาสี่วันครับ มาสี่วันเนี่ยรู้ไหม ไอ้วิไอ้เนี่ยชื่ออะไรนะวิชามหาคุณมันไปนอนอยู่โรงแรมไอ้นะ ไอ้ตรงเนี้ยมอนเดอะมอนอินเนี่ยนะฮะมดอินเนี่ยเออใช่ครับ เพราะฉะนั้นเรามาถูกต้องถูกที่แล้วครับพี่น้องครับรู้ไหมว่า คำว่าผู้ใหญ่นะหรือว่าไม้แก่มันดัดยากนะใช่ป่ะพี่น้อง ไอ้พวกนี้เป็นไม้แก่ดัดยากครับ มันเป็นสมุนของไม้แก่อีกทีหนึ่ง ที่วางแผนนะฮะ ล้ม ระบอบ ประชาธิปไตยครับ ซึ่งนำโดยพระท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ตอนนั้นเวลานั้น มีอยู่ประมาณเจ็ดตัวพี่น้องครับ คนแรกคืออีเปรมครับพี่น้องครับ คนที่สองคือเขาใหญ่เที่ยงสุรยุทธ์ครับ คนที่สามคือนายอัคราธรครับ คนที่สี่นายชาญชัยครับ คนที่ห้านายประโมทนาคอนทัพ คนที่หกอนันต์ไอ้ไอ้เคลื่อนนะ อนันต์ปัญญาชุนครับพี่น้องครับ และจรัญพันบาทพี่น้องครับ นี่คือหัวหน้าของมันทั้งหมดที่วางแผนสคริปต์ไม่ว่าจะเป็นปปชไม่ว่าจะเป็นตุลาการไม่ว่าจะเป็นกกตหรือว่าไอ้กปปสเนี่ยครับกปปสเนี่ยไอ้สุเทพก็อ่านสคริปต์ของมันหมดทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ เพราะนั้นเรามาถูกที่แล้วครับนี่คือหัวใจของมันอยู่ตรงนี้ นี่หัวใจโจรอยู่นี้มีปปชมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็กกตอีกนะชุดหนึ่งครับถ้าเราล้มสามชุดนี้ได้ ชนะครับชนะขาดด้วยนะครับพี่น้องครับ เรามาวันนี้เรามาประจานครับ ประจานคนแก่ครับ แก่ก็จะเข้าโรงพี่น้องครับ ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่นะครับโลภคิดอยากจะว่าได้อำนาจได้สมบัติของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเอาไว้ในกลุ่มเดียวของมันอย่างเดียวครับพี่น้องครับ หลงครับหลงอะไรครับ หลงอำนาจตำแหน่งหน้าที่ว่าเอออนาคตกูจะได้เป็นประธานรัฐมนตรีกูจะได้เป็นผู้แต่งตั้งรัชทายาทเป็นพระกษัตริย์เว้ย นี่คือความหลงของมันครับ และก็โกรธครับโกรธเพราะว่าท่านทักษิณแบ่งทรัพย์สมบัติลงมาให้พี่น้องประชาชนทั้งล่างครับในนโยบายสามฉบับรักษาทุกโรค หรือว่าระบอบทักษิณที่เขาบอกนั่นแหละครับพี่น้องครับ ต้องการให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ได้มีกินดีอยู่ดีด้วย สามประการพี่น้องครับ หนึ่ง ทำสงครามกับความยากจนจำได้ไหมครับ เรา ได้ยินคำว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค แต่ไอ้พวกเหี้ยมันบอกว่าสามสิบบาทตายทุกโรคนะพี่น้องครับ ถูกไหมครับเพราะนั้นเราใช้มาตั้งแต่ปีสี่สี่แล้ว นะฮะ ท่านพระท่านทักษิณทำให้พี่น้องหายยากจนครับก็เรียกว่า เพิ่มรายได้ กระจายรายได้นะครับเพิ่มรายได้กระจายรายได้นะครับพี่น้องครับ เขาเรียกอะไร ขยายโอกาสครับ ขยายโอกาสให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ผ่อนหนี้ฮะเขาเรียกว่า ขยายหนี้ครับเพิ่มเขาเรียกว่ากระจายหนี้นะครับพี่น้องครับหรือว่าลดหนี้หรือไอ้พยายามที่บอกว่าใช้หนี้เอาไว้ทีหลังก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่คืออันข้อ สงครามอันแรกพี่น้องครับ สงครามอันที่สองคือ ความสงบสุข ความสงบของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศคืออะไรครับ มีทั้ง ความกินดีไม่ใช่ความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน พี่น้องเยาวชนพี่น้องติดยากันงอมแงมพี่น้องครับ ท่านเลยทำสงครามกับยาเสพติดใช่ไหมครับพี่น้องครับ ลูกหลานของเราได้มาเป็นล้านสองล้านคนครับ ขโมยกระโจนไม่มีนะในปีสี่หกสี่เจ็ดนี้ครับพี่น้องครับ นี่คือความสำคัญของมันคือว่า อำมาตย์คือตัวใหญ่ที่ทำค้าขายกับพวกธุรกิจพวกนี้ครับนะฮะสังเกตไหมครับว่าขนแต่ละทีเนี่ยทีละสามล้านเม็ดเลยนะพี่น้องครับมาจากไหนครับมาจากเครื่องบินคอปเตอร์ครับโยนลงมาค่ายค่ายทหารแล้วก็เอารถตู้ไปรับถูกไหมครับ ก็มาแจกจ่ายนี่คือการทำใหญ่โตของมันเลยครับเพราะฉะนั้นมันเสียประโยชน์ตรงนี้ ท่านทักษิณก็เลยโดนพี่น้องครับอันที่สามก็คือ จัดปฏิรูประบบข้าราชการพี่น้องครับ สมัยก่อนเคยไปถ่ายบัตรประชาชนไหมครับพี่น้องครับ ไปสองวันยังไม่ได้พี่น้องครับได้ใบเหลืองกลับบ้านครับแต่ทุกวันนี้ทำไงครับ สิบห้านาทีเสร็จแล้วครับถ่ายบัตรประชาชนเนี่ย นี่คือการปฏิรูประบบราชการครับ ใครทำงานงานงานมากขยันก็ตำแหน่งหน้าที่เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ ตำรวจขยันทหารขยันหรือว่าคุ้มค่ากับงบประมาณหรือภาษีพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนี่คือสามข้อใหญ่เลยแรกๆครับพี่น้องครับคิดใหม่ทำใหม่คือท่านทักษิณถูกไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเรากินดีอยู่ดีทุกวันนี้ต้องตบมือให้พระท่านทักษิณครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ชอบ ไอ้นี่เป็นสมุนของไอ้สี่เสามันเลยไม่ชอบครับพี่น้องครับ มันไม่ชอบทำไง มันก็ฆ่าพี่น้องครับวางแผนฆ่า นะ เอาระเบิดเป็นระเบิดเครื่องบินครับไปพิษณุโลกครับดีนะครับ ที่ท่านนะฮะยังไปไม่ถึงพี่น้องครับ ยังไม่พอยังมีคาร์บอมที่บางพลัดสะพานบางพลัดอีกครับพี่น้องครับจ่ายักษ์จำได้ไหมครับ นั่นแหละ จ่ายักษ์นั่นแหละครับนี่คือการเตรียมเพราะฉะนั้น จ่ายักษ์ตัวนี้ก็หายไปเลย จ่ายักษ์ยังบอกว่าถ้าไม่สำเร็จ เขาจะต้องปฏิวัติสิบเก้ากันยาสี่เก้าครับ ก็ไปตามนั้นครับพี่น้องครับนี่คือผลพวงจากสิบเก้ากันยาสี่เก้าไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอิสระที่มันอยู่ตอนขณะนี้หรือจะเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือจะกฎหมายแพ่งพาณิชย์หรือจะเป็นกฎหมายปปชหรือจะเป็นการออกกฎหมายย้อนหลังครับนี่โทษกรรมให้ตัวเองด้วยนะฮะออกกฎหมายยึดทรัพย์ท่านทักษิณครับพี่น้องครับ ตั้งองค์กรเถื่อนขึ้นมาครับคือว่าคตสครับยึดเงินท่านครับขายหุ้นให้ลูกให้หลานให้พี่น้องครับบอกว่า ซุกหุ้นพี่น้องครับ แล้วก็ออกกฎหมายย้อนหลัง ยื่นกันเองครับแล้วก็มันก็เอาไปแบ่งไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับ สี่หมื่นหกพัน เท่าไหร่ครับนี่คือคดีของพวกเรานะ แล้วคดีของพวกมันมันไม่ทำพี่น้องครับอย่างปลสนี่ครับ แปดแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย ขายให้ฝรั่งแสนเก้าครับ แต่เงินเหลืออีกหกแสนครับ มันก็แบ่งเป็นคดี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 ละห้าหมื่นหกหมื่นคดีพี่น้องครับ แต่มันขึ้นมาตีความชี้มูลความผิดบอกว่า ห้าสี่ห้าสี่ไม่มีหลักฐานหลักฐานอ่อนไม่สามารถที่จะเอาผิดจำเลยได้จำเลยคือใครพี่น้องครับ จำเลยคือนายชวนครับ นายธารินใช่ไหมครับนายอมเรศศิลาอ่อนครับสุดท้ายปรับนายอมเรศศิลาอ่อนสองหมื่นแล้วก็ รออาญาคุกสองปีตบมือให้มันหน่อยโหมันหน่อยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นที่เรามานี่เรามาทวงครับเรามาทวงทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเราต้องเสียภาษีให้มันปีละเจ็ดหมื่นล้านครับพี่น้องครับเจ็ดหมื่นล้านใส่งบประมาณทุกปีทุกปีครับตอนนี้เกือบจะหมดอายุแล้วพี่น้องครับนี่คือหน้าที่ของพวกเราที่มาทวงครับแต่วันนี้เนี่ยเรามาเราจะมาเราจะมาประจานมันเรื่องอะไรรู้ไหมฮะ ตอนนี้มัน เดินไม่เป็นแล้วไม่ว่าจะเป็นรัฐาธิปัตย์ไอสุเทพเทือกสุบรรณไม่ว่าจะเป็นปปช ที่มันชี้มูลความผิดท่านนายกมันไม่มีสิทธิ์ครับถูกไหมฮะ มันไม่มีสิทธิ์ นะไม่มีอำนาจครับ ตุลาการรัฐธรรมนูญด้วยครับไม่มีสิทธิ์ที่จะไป โมฆะการเลือกตั้งพี่น้องประชาชนยี่สิบล้านครับมันไม่มีสิทธิ์ครับเพราะว่าการเลือกตั้งเราเลือกไปตามข้อบังคับของกฤษฎีกาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวเป็นคนเซ็นพระฤทัยเป็นราชโองการหรือข้อบังคับของกฤษฎีกาให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้เลือกตั้งทั่วกันประเทศครับพี่น้องครับแต่มันบอกว่าผิดมาตราหนึ่งร้อยแปด ผิดมาตราหนึ่งร้อยแปดวรรคสองมันบอกว่าต้องเลือกตั้งพร้อมเดียวพร้อมกันทั้งประเทศ ที่จริงมันไม่ใช่พี่น้องครับมันโมครับมันไม่มีเหตุผลครับเพราะว่าเลือกตั้งมาสองครั้งแล้วท่านสมัครท่านยิ่งลักษณ์มาสองครั้งแล้วครับ เราเลือกตั้งล่วงหน้าต่างต่างประเทศถูกไหมครับพี่น้องถูกไหมฮะ เราเลือกตั้งในประเทศ นะแล้วก็วันสำคัญคือวันใหญ่ทั้งประเทศ นะสามแล้วนะครับครั้งที่เสียคือที่ใบเหลืองใบแดงเนี่ยต้องเลือกซ่อมอีกถูกไหมครับพี่น้องครับ นี่คือทำนะ กฤษฎีกาออกครั้งเดียวครับ สามารถซ่อมได้ตลอดนะครับเพราะนั้น กกตก็มีความผิด ผิดมาตราหนึ่ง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 สองพี่น้องหมิ่นนะพระราชกฤษฎีกาตบมือให้มันหน่อยครับพี่น้องครับโหมันหน่อย นี่แหละครับคือที่มาที่ไปส่วนไอ้ปปชเนี่ยนะ มันมาชี้มูลความผิดนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะ ผมจึงบอกว่าก่อนที่มึงจะชี้มูลความผิดท่านยิ่งลักษณ์มึงต้องเอาไอ้ทารินมาก่อนมาไต่สวนก่อนถูกไหมฮะเงินหกแสนล้านเนี่ยเยอะขนาดไหน สามร้อยเก้าสิบหกโรงพักอีกเยอะขนาดไหนรถเรือดับเพลิงอีกเยอะขนาดไหนต้องเอาอภิรักษ์มามาอภิรักษ์มาตรวจสอบก่อนมาไต่สวนก่อนนะครับนี่คือ สิ่งที่คดีของมันเนี่ยไม่มีการผิดสักอย่างเลยครับมันละเมิดละเว้นหน้าที่รวมทั้งคดีเก้าสิบเก้าศพ สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะ ที่มันสั่งฆ่าพี่น้องประชาชนยามวิกาลนะครับ แล้วก็บาดเจ็บอีก สองพัน มันก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆครับเพราะนั้นมันไม่เคยทำหน้าที่ของมันเลยครับเพราะนั้นเราจะบอกว่าเรามาถูกที่แล้วครับเพราะนั้นมันคือมันพวกหมิ่นภาษาพี่น้องครับ เพราะนั้นหนึ่งหนึ่งสองเจอแน่และอีกอย่างหนึ่งสมคบคิดกันระหว่างกกตตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญกกตผู้ตรวจการ แล้วแล้วก็ทำเป็นการทำลายครับทำลายหรือล้มล้างระบอบการปกครองซึ่งเป็นระบอบการปกครองในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยครับพี่น้องครับเพราะนั้นเราจะต้องมา มาทำหน้าที่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญพิทักษ์รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งและก็ขับไล่พวกที่หมิ่นสถาบันพี่น้องครับเพราะฉะนั้น เรารักในหลวงใช่ไหมครับ เรารักพระบรมใช่ไหมครับ เราจะพระบรมเราไว้ไหนล่ะครับนะเพราะฉะนั้นเรารักพระบรม เราจะต้องมาช่วยกันครับแล้วก็รักนายกยิ่งลักษณ์ด้วยนะครับใช่ไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับสู้ไหมครับ ขอบคุณครับ